มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการฝึกปฏิบัติป้องกันอัคคีภัย เพื่อเรียนรู้ฝึกปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะ ไปที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ เพิ่นได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการฝึกปฏิบัติป้องกันอัคคีภัย ให้แก่นักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย และสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมจำนวน 85 คนค่ะ เพื่อให้นักศึกษาเกิดทักษะจากการเรียนรู้เทคโนโลยี การป้องกันและควบคุมอัคคีภัย และฝึกปฏิบัติการป้องกันและควบคุมอัคคีภัยอย่างถูกต้องและก็ปลอดภัยค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนทรี สาร่างคำ อาจารย์ประจำสาขาวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย คณะวิทยาศาสตร์ เพิ่นได้กล่าวว่าการป้องกันและควบคุมอัคคีภัย เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่นักศึกษาจะต้องรู้และก็เข้าใจ บ่ว่าสิเป็นภาคทฤษฎีหรือว่าภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะการฝึกปฏิบัติเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เทคโนโลยีด้านการป้องกันและควบคุมอัคคีภัยที่ทันสมัย มีทักษะในการปฏิบัติอย่างถูกต้องและปลอดภัย รวมทั้งเพื่อทดสอบระบบน้ำดับเพลิงของอาคารวิจัยให้มีประสิทธิภาพ และก็พร้อมใช้งานจริงค่ะ และนักศึกษายังสามารถนำความรู้ที่ได้รับนี้ไปปรับใช้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน หรือว่าจำเป็นต้องควบคุมอัคคีภัยให้ได้ทันเหตุการณ์ ทั้งนี้ค่ะ นักศึกษาที่ผ่านการฝึกอบรมจะได้รับวุฒิบัตรผ่านการฝึกอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้นนะคะ โดยกิจกรรมนี้ค่ะ ได้รับความร่วมมือจากทีมวิทยากรจากบริษัทนิปปอนเคมิคอลจำกัด นำทีมโดยนายกำพล เลิศเกรียงไกรยิ่ง และนายอนันต์ ทองใบใหญ่ พร้อมผู้ช่วย ขออภัยค่ะ พร้อมผู้ช่วยให้เกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยายภาคทฤษฎีการดับเพลิงขั้นต้น การใช้อุปกรณ์ขั้นรุนแรงเข้าผจญเพลิง ฝึกปฏิบัติการดับเพลิงขั้นต้น ด้านการใช้เครื่องดับเพลิงแบบยกหิ้วดับเพลิง และการบรรยายการดับเพลิงขั้นรุนแรง และการจัดทีมเข้าดับเพลิงรุนแรงดับไฟใหญ่ ซึ่งโครงการดังกล่าวนะคะ ก็มีความสอดคล้องกับแผนกลยุทธ์คณะวิทยาศาสตร์ระยะ 5 ปี ตั้งแต่ปี 2565 จนฮอด 2569 การจัดการเรียนการสอนให้มีคุณภาพโดดเด่น และพัฒนากำลังคนให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม ในเรื่องของการบริหารจัดการองค์กรและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ และการบริหารองค์กรให้มีสมรรถนะสูงในอนาคตค่ะ